อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีลูกๆห้องป หนึ่งทับสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันกับคุณครูเปิ้ลในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะสำหรับในวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของเสียงรอบตัวเรานะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาลูกๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดเสียงนะคะ และทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือแหล่งกำเนิดของเสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าแหล่งกำเนิดของเสียงนะคะ มีที่มาจากแหล่งใดได้บ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ การเกิดเสียงและทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง เสียงเป็นพลังงานรูปหนึ่งนะคะที่สามารถรับรู้ได้โดยการฟังผ่านหูของเราใช่ไหมคะ โดยเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงได้นะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย เช่นกระดิ่งนะคะ เกิดจากตัวของกระดิ่งสั่นสะเทือนนะคะ หรือเสียงกลองนะคะ เกิดจากผิวหน้าของกลองสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะ โดยเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง เราก็จะเรียกว่าแหล่งกำเนิดของเสียงนั่นเองนะคะ ซึ่งเสียงจะเคลื่อนที่และแผ่กระจายออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปได้ ทุกทิศทางเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปเรียนรู้เรื่องเสียงตามคลิปวิดีโอนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วกันเลยนะคะ
ดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่แสนจะใกล้ตัว ซึ่งรับรองว่าน้องๆจะต้องเคยได้ยินได้ฟังกันมาอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือเรื่องของเสียงนั่นเอง เอ ว่าแต่น้องๆเคยสังเกตกันหรือเปล่าเอ่ยว่าเสียงรอบตัวเรานั้นมีอะไรบ้าง เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องเสียงกันดีกว่าครับ กิจกรรมแรกเกี่ยวกับเรื่องเสียงในคาบเรียนนี้ชื่อว่าเสียงปริศนา ซึ่งในกิจกรรมนี้มีเสียงปริศนามาให้น้องๆทายกันอยู่ห้าเสียงปริศนา โดยให้น้องๆทายกันว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่มีแหล่งกำเนิดตรงกับภาพใด ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว คลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาที่หนึ่ง จากนั้นคลิกเลือกภาพของแหล่งกำเนิดเสียงนั้นให้ตรงกับเสียงปริศนาได้เลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ ต่อไปให้น้องๆคลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาที่สองและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ เก่งมากครับ มาดูกันสิว่าเสียงปริศนาที่สามเป็นเสียงอะไร ให้น้องๆคลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะ
มาถึงเสียงปริศนาที่สี่จะเป็นเสียงอะไรกันนะ คลิกที่ลำโพงเพื่อฟังเสียงปริศนาและคลิกเลือกภาพให้ตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยครับ ใช่แล้วครับ ในที่สุดก็มาถึงเสียงปริศนาสุดท้าย ลองตั้งใจฟังกันสักหน่อยสิครับ ว่าเสียงนี้เป็นเสียงอะไร
ตอบถูก
จากที่น้องๆได้ฟังเสียงปริศนาทั้งห้าเสียงนั้น เราสามารถสรุปแหล่งกำเนิดเสียงได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง เสียงที่มีแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ เช่น เสียงที่มาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาเสียงที่หนึ่ง เสียงฟ้าร้อง เสียงที่มาจากเสียงร้องของสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาเสียงที่สาม เสียงไก่ขัน และสอง เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงจากการทำงานของเครื่องจักร เช่น เสียงปริศนาที่สอง เสียงสว่านเจาะ เสียงที่มาจากการทำงานของเครื่องยนต์ ยานพาหนะ เช่น เสียงปริศนาที่ห้า เสียงมอเตอร์ไซค์ หรือเสียงจากเครื่องดนตรี ยกตัวอย่างเช่น เสียงปริศนาที่สี่ เสียงกลอง เอ ว่าแต่น้องๆ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า เสียงที่เราได้ยินไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่ต้องสงสัยกันนานนะครับน้องๆ เพราะเจมส์จะมาช่วยเราไขคำตอบในช่วงกิจกรรมทดลองต่อไปแล้วเหรอครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงกันครับ การทดลองนี้จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเสียงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเจมส์คงต้องขอแรงเพื่อนๆมาเป็นอาสาสมัครช่วยเจมส์ทดลองกันหน่อยนะครับ เรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์แรกได้แก่เส้นเอ็น อุปกรณ์ที่สองคือราวเหล็ก จากนั้นเพื่อนๆช่วยเจมส์คลิกลากเส้นเอ็นไปผูกไว้ที่สองด้านของราวเหล็กในแนวนอนดังภาพครับ จากนั้นเจมส์จะลองดีดบนเส้นเอ็นที่ขึงบนราวเหล็ก แล้วในขณะที่เจมส์ดีดเส้นเอ็น เพื่อนๆช่วยสังเกตเส้นเอ็น แล้วช่วยเจมส์จดบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับ
จากการทดลองที่น้องๆช่วยเจมส์ทดลองนี้ น้องๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเจมส์ดีดเส้นเอ็น เส้นเอ็นจะสั่นสะเทือนแล้วมีเสียงเกิดขึ้น ในขณะที่เมื่อเราเปรียบเทียบกับตอนที่น้องๆขึงเส้นเอ็นไว้ในตอนแรก เราจะไม่ได้ยินเสียง เสียงเอ็นก็ไม่ได้สั่นสะเทือน จากการทดลองนี้น้องๆก็สามารถสรุปได้ว่าเสียงเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเอง
ช่วงนี้ชี้แนะ
มนุษย์เราได้ใช้หลักการสั่นสะเทือนของวัตถุนี้มาสร้างเป็นเสียงของเครื่องดนตรี ยกตัวอย่างเช่น เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เช่น ซออู้ ซอด้วง จะเข้ เป็นต้น โดยการทำให้วัตถุสั่นสะเทือนนั้นไม่ได้ทำได้เฉพาะแต่การดีดเท่านั้น การสี การตี หรือการเป่าก็สามารถก่อให้เกิดเสียงได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างการทำให้วัตถุสั่นสะเทือนโดยการสี ก็เช่น การสีไวโอลิน การสีซอหรือการตีที่ทำให้เกิดเสียงก็เช่น การตีกลอง การตีฆ้อง และการเป่าที่ทำให้เกิดเสียงก็เช่น การเป่ากลุยหรือการเป่าใบไม้ เป็นต้น เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกแล้วล่ะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากบแสนสน ให้น้องๆช่วยเจ้ากบตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเขียนสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ครับจากการทดลองและบทเรียนเราสามารถสรุปเรื่องเสียงได้ดังแผนภาพต่อไปนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะ ลูกๆสามารถทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากแหล่งใดได้บ้างนะคะ โดยเราสามารถทำให้แหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นสะเทือนได้หลายวิธีเลยนะคะ เช่น การเคาะ การดีด การสี การตี และการเป่านะคะ และเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงหยุดสั่น จะไม่มีเสียงเกิดขึ้น โดยแหล่งกำเนิดเสียงสามารถสรุปได้ว่า เกิดขึ้นได้กี่ประเภทเอ่ยอ่าสองประเภทนะคะ นั่นก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ เช่นเกิดจากคน สัตว์ หรือเสียงน้ำตก เป็นต้นนั่นเองนะคะ ต่อไปประเภทที่สองก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ยอ่าเช่นเสียงจากรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือเสียงเกิดจากสิ่งของหรืออุปกรณ์ต่างๆ จากเครื่องดนตรีนะคะ สำหรับกิจกรรมที่จะให้ลูกๆทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ อ่าหน้านี้เลยลูกๆเปิดขึ้นมาเลยนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ คุณครูจะให้ลูกๆทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในวงกลมของภาพที่นักเรียนคิดว่ามีเสียงเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวอย่างกันหนึ่งข้อนะคะลูกๆดูใน ภาพที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นภาพของ รถไฟนะคะ รถไฟมีเสียงไหมเอ่ยอ่านะคะ รถไฟมีเสียงนะคะ เสียงร้องยังไงคะอ่าปูนปูนฉึกกระฉักฉึกกระฉักปูนปูนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งนะคะ ให้ลูกๆทำเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ลูกๆเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ ในหน้านี้คุณครูจะให้ลูกๆขีดเครื่องหมายถูกลงในตาราง ให้ตรงกับการเกิดเสียงของแต่ละเหตุการณ์นะคะ ซึ่งคุณครูจะให้เหตุการณ์มาทั้งหมดเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ ให้เราทำเครื่องหมาย ถูกนะคะ ในเหตุการณ์ที่มีเสียงนะคะ มีเสียงเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งตัวอย่างกันเลยนะคะ เราไปดูที่เหตุการณ์ในข้อที่หนึ่งนะคะ คือเหตุการณ์อะไรเอ่ย อ่า คือไก่ขันอยู่หน้าบ้านนะคะ ลูกๆคิดว่าเมื่อเวลามีไก่ขันอยู่หน้าบ้าน จะมีเสียงเกิดขึ้นไหมเอ่ย อ่า มีเสียงใช่ไหมคะ จะมีเสียงไก่ขันนะคะ ไก่ขันเสียงร้องยังไงเอ่ย เอ็กเอ็กเอ็กใช่ไหมคะ นั่นก็คือให้เราทำเครื่องหมายถูกนะคะ ในตาราง นะคะ ในช่องที่มีเสียงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า เหลืออีกห้าข้อนะคะ ให้ลูกๆลงมือทำเองเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ คนเก่งของคุณครูนะคะ ต้องอย่าลืมส่งการบ้านมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงต่อไปค่ะ